เค้กนะครับต้องบอกว่า เป็นแป้งเป็นโดเป็นเค้กเป็นแบนสไตล์ฝรั่งนะครับซึ่งสามารถรับประทานเป็นอาหารเช้าบางคนก็รับประทานแพนเค้กเป็นขนมหวานนะครับวันนี้เราจะผสานแพนเค้กให้เข้ากับสัมผัสไทยๆอย่างขนมบ้าบิ่นนะครับแล้วก็จะเพิ่มกลิ่นอายของรสชาติโกโก้เข้าไปด้วยให้เป็นช็อกโกแลตแพนเค้กบ้าบิ่นครับเอาละครับพอพูดถึงเรื่องของโกโก้นะฮะหลายๆคนก็คงจะมีคำถามคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าโกโก้ต่างกับช็อกโกแลตยังไงครับคำตอบง่ายๆเลยนะฮะให้เราคิดอย่างนี้ว่าทั้งโกโก้แล้วก็ช็อกโกแลตทั้ง2อย่างเนี่ยครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากเมล็ดโกโก้ครับแต่สำหรับเจ้าตัวผงโกโก้เนี่ยครับเขาจะถอดส่วนของที่เป็นของเหลวซึ่งได้แก่ไขมันโกโก้นั่นเองนะครับซึ่งปกติแล้วจะมีมากกว่า 50% ในเมล็ดโกโก้นะครับจะถอดส่วนตรงนั้นออกไปแต่ในขณะที่ช็อกโกแลตทั่วไปยังมีตัวไขมันโกโก้อยู่นะครับการที่ถอดตัวไขมันโกโก้ออกไปเนี่ยนะครับทำให้มีประโยชน์อย่างไรบ้างคุณผู้ชมครับการที่เรารับประทานโกโก้นะครับเราจะได้แร่ธาตุมากมายไม่ว่าโพแทสเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสทองแดงสังกะสีหรือว่าโซเดียมนะครับเรียกว่าแร่ธาตุมากมายเมื่อเทียบกับเจ้าตัวไขมันโกโก้นั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับแพนเค้กตัวนี้แพนเค้กทั่วไปเขาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ใช่ไหมครับแต่วันนี้เราจะใช้แป้งอย่างเดียวกับการทำขนมบ้าบิ่นนั่นก็คือแป้งข้าวเหนียวครับเราจะนำแป้งข้าวเหนียวนะครับไปผสมกับโกโก้จำนวน1ช้อนโต๊ะครับผสมให้ของแห้งทั้งสองอย่างเข้ากันดี หลังจากนั้นก็ตีไข่ไก่กับน้ำตาลทรายให้เข้ากันดีใส่กะทิ เกลือแล้วก็ตามด้วยของแห้งที่เราพักไว้ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ สิ่งที่ทำให้ช็อกโกแลตบ้าบิ่นแพนเค้กของเราแตกต่างจากแพนเค้กทั่วไปก็คือตัวแป้งครับเพราะว่าเราใช้แป้งข้าวเหนียวเราไม่ได้ใช้แป้งสาลีนะครับอ่ะที่เหลือนะฮะเราก็จะมีมะพร้าวทึนทึกนะครับเราก็ขูดให้เป็นฝอยเล็กๆครับใส่ตามลงไปครับนอกจากนั้น ผมเพิ่มเนื้อสัมผัสนิดนึงฮะงาคั่ว ไม่ต้องตีแล้วนะฮะเราแค่คนให้ส่วนประกอบทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีครับ คนใช้กระทะเครปนะครับแล้วตอนนี้กระทะของเราก็ร้อนแล้วครับหยอดแป้งไปเป็นชิ้นๆเนี่ยครับเป็นคำๆไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะครับ แต่ถ้าเผื่อเราอยากได้เอฟเฟกต์ของการเป็นแพนเค้กจะทำชิ้นใหญ่ๆก็ไม่ว่ากันครับ พอมีฟองอากาศขึ้นมานะฮะแปลว่าด้านล่างก็เริ่มจะสุกดีแล้วครับเราก็พลิกด้านได้เลยครับ ก็ปกตินะครับบ้าบิ่นเขาก็จะชิ้นเล็กๆแพนเค้กก็จะชิ้นใหญ่ๆนะครับส่วนช็อกโกแลตบ้าบิ่นแพนเค้กของคุณผู้ชมจะชิ้นขนาดไหนก็ตามใจละครับ